ป่าสิริเจริญวัฒน์ค่ะ
เราจะต้องไปทำอะไรภารกิจ
วันนี้เรามาปลูกป่าในแปลงที่ตรวจยึดแล้วค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ขอรับ
อ่า ทั้งหมด สิบห้า ไร่ค่ะ
สิบห้าไร่เป็นต้น
จำนวนต้นไม้ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ต้น
มองไม่เห็นเลย ไม่มีสัญญาณเน็ตเลยตรงนี้ มากับพี่ยุทธครับนี่คือพี่ยุทธครับผม เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่หลายคนอยู่เขาปักหลักกัน ได้ผมเดินนำหน้าไปก่อน ถ่าย เชื่อเถอะเขาต้องมีทางดีแต่เขาหลอกให้เรามาเดินทางนี้ ยิ้วยิ้วผมอยาก โอ้โห เย็น เฮ้ยลึกอยู่นะ ลึกอยู่นะครับพี่ยุทธ เอ้าตั้งที่หายเลย ใครตามใครครับจำด้วยนะ
เอาเว้ยเริ่มแล้วเว้ย
เออ ต่อไปเป็นทางเลนเดียวนะจ๊ะอย่าเบียดกัน <laughs>
เหมือนผมเคยมาหลายที่ นี่ ถ้ามีทางเดินเราเดินได้ เดินเบาๆนะระวังมด หัว ที่นี่ที่ไหนครับพี่
ป่าสิริเจริญวัฒน์ค่ะ
เราจะต้องไปทำอะไรภารกิจ
วันนี้เรามาปลูกป่าในแปลงที่ตรวจยึดแล้วค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ขอรับ
อ่า ทั้งหมด สิบห้า ไร่ค่ะ
สิบห้าไร่เป็นต้น
จำนวนต้นไม้ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ต้น
เลย นั่นเข้ามาทั้งวันแน่เลย นี่จากที่เรามากันสามคนรถไปเลยแค่นี้แหละ เขาทอดสะพานให้คุณแล้วเห็นไหม โอ้ยจริงๆแล้วแหลมบางเราก็ได้มั้งโธ่งานแค่นี้ คนกล้าหมดแล้วด้วย อ้าว ระวังตรงนี้ เพื่อนผมโบกมืออยู่นู่นนะเห็นไหม เดินนู่นแล้วโบกมืออยู่นู่นพี่เดินไปเลยครับ เหมือนโดนหลอกให้เดินอ่ะ รับโบกมือเสร็จแล้วพี่ไปนู่นแล้วครับโบกมืออยู่นู่นเลย ตรงดิ่งไปนู่นเลยครับตรงดิ่งไปนู่นเลยไปเลยครับ ได้แล้วไปทางไหนทางไหน โบกมืออยู่นู่นพี่ไปเลย สวัสดีทุกคนครับจริงๆแหลมลำเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันฝั่งนู้นนะ
กิ่งก้าเป็นร้อยต้นเราไม่ได้ปลูกเยอะ
ตอนนี้ สามคน เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า
ไม่เคยมาเขาชิงจัน
ไม่ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยสามคน ผมชื่อนายคุณ
อุดมศักดิ์ครับ
คุณชื่ออุดมศักดิ์ เพื่อนยุทธสามคนนะตอนนี้เรา ถ้าหลงป่าก็หลงสามคน ตอนมามากี่คนนะ เยอะ อ่า อุ๊ยระวังเอ็นเขาเว้ย อ่าเห็นป่ะ ความจำผมดี
เฮ้ยเจอสะพานแล้วเว้ยไม่หลงแล้ว
อย่าเผลอไปกำต้นละกำแล้วกัน
สะพานไม่ได้มีอันเดียวอ่ะสะพานก็มีเยอะๆเขาเรียกอะไรฝายเหรอ
ฝายทดน้ำ เขาไม่เรียกสะพาน เอา รอมันหน่อย เฮ้ยนี่แม่พญานี่มันเอาไข่ไปด้วย
คืออะไรนะ
มันเอาไข่ของมันไปด้วย
ไม่มันคืออะไรมดเหรอ
มด เขาเอาไข่เขาไปด้วย
ดีเป็นหวยได้ไหม เรากำลังบอกเมื่อไหร่มันจะไปกัน